อุบาสิกาที่มีจริยวัตรอันงดงาม สงบ เรียบง่าย ปลงผม โกนคิ้ว มุ่งศึกษาพระธรรม อุทิศชีวิตเพื่อพระพุทธศาสนา ถือศีลแปด ที่ขนานนามท่านว่า แม่ชี ที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาแต่ครั้งอดีต
โครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่มีความดีงามในแง่ของความรู้ทางด้านพุทธศาสนา ความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ และความรู้เกี่ยวกับขบวนการทางสังคมของสถาบันแม่ชีไทย ด้วยเหตุว่าหากเรามีชุดความรู้หรือกระบวนการที่เกิดขึ้น จนนำไปสู่เป็นหอจดหมายเหตุ ว่าด้วยเรื่องความเป็นไปเป็นมาของแม่ชีไทย องค์ความรู้ของแม่ชีไทยที่มีต่อสังคม ผลงานของแม่ชีไทยต่อสังคม ไม่ว่าในอดีตเป็นเรื่องของวารสารแม่ชีไทย หรือว่าแม่ชีสารจนถึงประวัติของผลงานแม่ชีไทยหลายๆท่าน
เรียกได้ว่าแม่ชีเป็นภูมิปัญญาของคนไทยสมัยโบราณ ที่เปิดโอกาสให้แก่ผู้หญิงได้เข้ามามีส่วนร่วมกิจกรรมทางศาสนา ซึ่งปัจจุบันบทบาทของแม่ชีไทยมีส่วนร่วมพัฒนาทั้งทางด้านการศึกษา ด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ และด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่เข้าถึงสตรีเพศได้ง่ายกว่าพระภิกษุสงฆ์
หอจดหมายเหตุแม่ชีไทยออนไลน์นี้เป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ของแม่ชีไทย เพราะว่าแม่ชีไทยนี้เป็นผลผลิตของสังคมไทย ที่ได้มีการรวมตัวกันเป็นชุมชน ประพฤติปฏิบัติธรรม และเผยแผ่พระพุทธศาสนา
แต่เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับแม่ชีไทยดูเหมือนจะมีการบันทึกเรื่องราวไว้ไม่มากนัก ทางทีมงานวิจัยของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นำโดยรองศาสตราจารย์ดร.แม่ชีกฤษณารักษาโฉม ได้รวบรวมข้อมูลหนังสือแม่ชีสารที่จัดพิมพ์และหาได้ยากตั้งแต่สมัยอดีตมาเก็บรวบรวมไว้ในรูปแบบหอจดหมายเหตุออนไลน์
ในวารสารแม่ชีสารที่อยู่ในหอจดหมายเหตุแม่ชีไทยออนไลน์นั้น มีการบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งแม่ชีที่มาบวชนั้น เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถตรงภูมิปัญญาของท้องถิ่น ซึ่งติดตัวกับแม่ชี และแม่ชีนั้นก็มาบวช และเมื่อได้เข้ามาบวชแล้วก็ได้มีการเขียน สิ่งที่ตนเองมีความชำนาญไปลงในแม่ชีสาร
หอจดหมายเหตุแม่ชีไทยออนไลน์จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจและศึกษาเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับแม่ชีไทยได้เป็นอย่างดี
จดหมายเหตุ จะมีประโยชน์กับ คณะแม่ชีไทยมาก
การที่เราได้รวบรวมผลงานเหล่านี้เข้ามาเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม และก็ให้ความรู้มากมายมหาศาลแก่พุทธศาสนาโดยเฉพาะแม่ชีไทยมากค่ะ
รู้สึกว่า มีประโยชน์มากสำหรับ อนาคต
ถ้าไม่มีการเก็บรักษาที่ดีเนี่ยหนังสือก็อาจจะชำรุดและความรู้หรืออะไร ในหนังสือเนี่ยมันก็จะสูญหายไป
จะเรียกว่าเป็นสิ่งที่ ดีที่สุดเท่าที่มีมา เพราะการรวบรวมผลงานหรือประวัติศาสตร์ความเป็นแม่ชีเนี่ยไม่เคยมีโครงการไหนทำมาก่อน ทั้งที่ประวัติศาสตร์แม่ชีไทยเนี่ยมีมานานหลายร้อยปี
นี้ได้เป็นประโยชน์กับแม่ชี ต้องบอกว่าทั่วโลกค่ะ
ถ้าเป็นลักษณะของการบันทึกไว้อย่างนี้ก็จะสามารถอยู่นานแล้วก็ให้คนละรุ่นหลังเนี่ยสามารถค้นคว้าหาดูได้
การยกระดับ ความเติบโตจากสถาบันแม่ชีไทย สู่หอจดหมายเหตุแม่ชีไทยออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเข้าไปศึกษาประวัติศาสตร์ เข้าไปศึกษาองค์ความรู้ ศึกษาหลักธรรมคำสอน รวมทั้งกระบวนการที่ แม่ชีไทยได้ทำต่อสังคม สิ่งเหล่านี้จักเป็นประโยชน์ต่อผู้คนและโลกทั้งหลาย ก็คิดว่าในอนาคต หอจดหมายเหตุแม่ชีไทยออนไลน์ จะเป็นฐานความรู้ที่สำคัญ ในการขับเคลื่อนสถาบันแม่ชีไทย หรือการทำงานของแม่ชีไทย ให้เติบโตและมีทิศทางยิ่งขึ้น
อุบาสิกาที่เรียกว่าชี มีความพยายามแปลกันว่า มาจากคำว่าชิหรือชินะ ซึ่งแปลว่า ผู้ชนะ ก็จะสามารถที่จะศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อมุ่งสู่จุดหมายทางสายเดียวกันคือ เส้นทางแห่งพระนิพพาน